สามสิบกว่าคน สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะครับ เจอกันอีกนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับได้ข่าวที่น่าสลดมาก เราน่าจะมาวิเคราะห์ในคดีนี้นะครับ ก็คือเด็กหายไปอีกหนึ่งคนนะฮะ มันมีปริศนาเยอะ ปริศนาเยอะตรงนี้มันก็มีขีดจำกัดของมันนะครับนะฮะ มันน่ามันน่าวิเคราะห์มันน่าติดตามมากนะครับ เรื่องนี้นะ คือมันมีรูปแบบลักษณะคล้ายกัน ในบางคดี แต่บางคดีเนี่ย คือเอาเป็นว่า ชุดที่กำลังสารภาพเนี่ยเขาเป็นคนที่ นะแต่ว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่า ครอบครัวนี้เขาไม่มี power ทางสังคมอะไรเลย พอเข้าใจจุดนี้นะฮะ ดังนั้นสภาพที่เกิดขึ้นต่อจากเรื่องนี้มันไม่มีอิทธิพลอะไรมาเกี่ยวข้อง อันนี้ผมจะวิเคราะห์ตรงไปตรงมานะ นะครับขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ อ่ะแม่เขาทำ ก็แสดงความเสียใจกับน้องแล้วกัน น้องต่อนะครับอ่ะสิ่งที่สลดนะครับ ตื่นมาตกใจ คือเราก็พยายามคิดอยู่นะ ผมเชื่อว่าทุกคนพยายามคิดว่า ไม่หนีจาก พ่อแม่ หรือคนรอบข้างเด็กนี่แหละ ไม่หนีหรอกครับ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเด็กจะบอกว่าเด็กไปมีทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่ได้นะแปดเดือนเนี่ย จะไปลักเล็กขโมยน้อยจนให้คนเจ้าของทรัพย์โกรธก็ไม่ได้ จะไป ทำอะไรบุคคล ใดๆในโลกนี้ไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กสามขวบหรือว่าจะเด็กแปดเดือนนะครับ ยังไงเนี่ยถ้ามีปัญหาเกิดกับเด็ก มันต้องเป็นจากผู้ใหญ่ผมเคยพูดแล้ว ที่หนึ่งยังไม่สารภาพ เดี๋ยวสักวันมันจะต้องมีเหตุ นะครับ ยกเว้นว่า มีคนที่รู้เทคนิคในการต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็ หรือทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เรื่องมันไม่มีหลักฐานไม่มี ไปรับชดใช้เวรกรรมเอง แต่เรื่องนี้นะครับผมย้ำนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กโดยมากจะเกิดกับคนรอบข้างไม่มีใครหรอกครับที่จะเดินมาแล้วก็รักเด็ก แล้วก็เด็กจะต้องอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของผู้ปกครอง อันดับแรกนะครับนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนั้น นี่ถ้าไม่มีการรับสารภาพเราเองก็ไม่กล้าคิดหรอก ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ หนึ่งครับ อาจจะต้องมีปัญหาคือมนุษย์เราเนี่ยแต่ละครอบครัวก็ต้องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างกันระหว่าง ครอบครัวระหว่างสามีภรรยาแล้วก็จะไปลงกับเด็กสมมุตินะฮะแต่อารมณ์นี้เด็กร้อง นะฮะเด็กร้อง ตีตีเท่าไหร่นะตีสองตีสามใช่ไหม เด็กร้องแล้วก็อุ้มมาเหมือนจะยังไงหรือเปล่าแล้วก็อ้างว่าหลุดมือใช่ไหมหลุดมือตกลงไปแล้วนิ่งคือตกลงไปแล้วนิ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีมากกว่านั้นนะครับอาจจะยังรับสารภาพไม่หมดนะ นิ่งที่มันโหดร้ายครับแทนที่จะตกใจฮะจะโกรธอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรจะ คืออารมณ์ชั่ววูบนะฮะแต่อารมณ์ประมาณว่าคิดว่าตายเหรอ ทำไมคิดว่าตายอ่ะ มามองจุดนี้ก่อนนะครับว่าจิตใจยังไงอ่ะ ตกลงแล้วนิ่งคิดว่าตายแล้วก็โยนทิ้งเหรอเป็นไปไม่ได้ โหดเกินไป คิดแล้วก็สลดหดหู่หัวใจคนไทยมากในคดีนี้ สิบกว่าวันผมบอกแล้วว่าสิบกว่าวันเนี่ยยังไงเนี่ย ถ้าคนขโมยไปเขาต้องดูข่าวหรือ ใครจะมาอุ้มล่ะ คงไม่ไปวางตากแดดไว้ไกลๆแล้วก็เด็กคนไม่อยู่แล้วก็อุ้มเขาต้องมองหาประกาศหาว่าเออลูกใครลูกใครไม่มีใครเอาไปหรอกใครจะเอาเป็นภาระเขาอะ ไม่มีใครมาอุ้มไปหรอกครับ นะดังนั้นมันต้องอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองแน่นอนนะดังนั้นการหายไปหลายวันเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรสักอย่าง มันอยู่ที่ปากผมบอกแล้ว เรื่องเด็กหายเนี่ยโดยมากมันอยู่ที่ปาก หนึ่ง คุณมี power ในการทำให้เรื่องนั้น จากผิดเป็นถูกไหมล่ะ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันโชคดีนะคดีนี้หนึ่ง ผู้เกี่ยวข้อง เขาไม่มี power ทางสังคม แม้แต่สังคมเล็กๆในหมู่บ้านเขาก็ไม่มี power สองไม่มีใครให้คำปรึกษาใดๆเพื่อจะหาทางออก สมมุติเขาไปปรึกษานี่ทำอย่างนี้มันผิดนะไม่ได้ตั้งใจเนี่ยตกลงก็ตกเออก็เลยคิดชั่ววูบก็เลยโยนเด็กทิ้งแล้วสมมุติว่าคนนั้นมี power อาจจะไปหาคำปรึกษาใครก็แล้วแต่หรือนายพราน ก็จะมีคนพยายามรู้อ้าวทำไงแล้วทำไงดีอะ เอาเอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันหาหาว่ายังไงมันเป็นอุบัติเหตุเหรอเอออุบัติเหตุไม่ได้ เดี๋ยวมันรู้ร่วมกันแล้วเนี่ยเนี่ยนี่ก็มารู้นี่ก็มาบอกแล้วบอกว่าเด็กไปอย่างนี้โยนทิ้งน้ำแล้วเกิดมีคนรู้มากกว่าหนึ่งสองสามคนแล้วทีนี้ เกิดไม่แจ้งความกันเองเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเริ่มจะสมรู้ร่วมคิดเพื่อจะปัดสวะหรือจะช่วยอีกคนหนึ่งไม่ให้มีความผิดรุนแรง ก็จะต้องวางแผนต่อ นี่นี่คือทางไปนะฮะของของคดีเกี่ยวกับเด็กมันจะเป็นไปทางนี้ทางเดียว แต่คนนั้นต้องมี power เอามีเงินน่ะพูดง่ายๆต้องมีเงิน นะแล้วก็ให้คนร่วมมือ จะจ้างจะให้ความร่วมมือแล้วก็จะปิดเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆจะหาเงินมาจากไหนอ่ะรับบริจาคเหรอ รับบริจาคเหรอคือสมมติว่าเด็กหายวันหนึ่งอ่ะรับบริจาคเลย เด็กหายวันเดียวเออรับบริจาคครับรับบริจาคหน่อยครับมันเป็นไปไม่ได้ถ้ารับบริจาคเนี่ยคือคนไทยเนี่ย ใจดี จะมองในมุมบวกคนไทยนะฮะ เพราะคนไทยโอนไว นะโอนไว ถ้าสมมติว่ามีเงินเข้าไปสักแสนสองแสนเอาหนึ่งล้านเนี่ย กำลังมันจะมากขึ้นกำลังปกปิดมันจะมากขึ้นกำลังปิดปากมันจะมากขึ้น แต่ตรงนี้มันวางแผนไม่ได้ครับถ้าเป็นอย่างนี้คืออารมณ์ชั่ววูบเอาโยนทิ้งเลย เอาเอาไปว่าเรื่องนี้มันผมเชื่อว่าหนึ่ง นะครับ แม่เด็ก คือโดยหลักถ้ามันหายไปอย่างเงี้ย พ่อแม่ของเด็กจะถูกเพ่งเล็งแน่นอน เหมือนคดีบางคดีเนี่ยตำรวจจนบอกว่า ถ้า ไม่ปรากฏว่ามีผู้ต้องหาหรือไม่ปรากฏออกว่ามีเป็นฆาตกรรม ถ้าไม่ปรากฏว่าคดีนั้นไม่เป็นไม่ไม่ใช่ฆาตกรรมนะ พ่อแม่จะโดนในขั้นตอนต่อมาครับ พ่อแม่จะโดนในขั้นตอนต่อมาก็คือ ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต จึงเร่งหาเร่งหาฆาตกร จะสงสัยก่อนก็ได้ ให้สงสัยก่อนก็ได้ นะบางคดีนะนะ ส่วนคดีนี้มันเงียบเงียบเรียบเรียบหาไม่เจออย่างเดียวนะครับ เมื่อนานไปก็ต้องพุ่งไปที่พ่อแม่เป็นหลัก คนเกี่ยวข้องกับเด็กเพราะเด็ก แปดเดือนเนี่ยจะไม่มี ปากเสียงจำใครไม่ได้ไม่ต้องห่วงว่าจะจำคนนั้นคนนี้ได้ครับ ถ้าอย่างนี้ไม่มีใครมาอุ้มมานั่นหรอกครับก็ค่อยๆสารภาพนะที่บอกว่ามีคนเสื้อเหลืองอุ้ม บางที่มีคนใส่เสื้อสีส้มอุ้ม <laughs> นะอันนี้เสื้อเหลืองก็สารภาพว่าไม่มี ถ้าเขาบอกว่าหลุดมือแล้วเด็กนิ่ง ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุ หรือประมาทจริงๆแล้ว ควรจะ มีความคิดว่าอยากให้เขาอยู่เนี่ยมันก็ต้องวิ่งได้ครับรักษา นะครับหาหมอได้แต่ทำไมอารมณ์ชั่ววูบตอนนั้นน่ะโกรธกันยังไงลูกหล่นมือจะกลัวความผิดได้ยังไง นะลองท่านลองนึกนี้นะเขาบอกว่าลูกหล่นมืออ่าแน่นิ่งไป แล้วกลัวความผิดได้ไงจะโยนทิ้ง ส- สงสัยไหมฮะ ผมว่าน่าจะมากกว่านั้นน่ะ เช่นอาจจะสมมุตินะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองได้ได้ทำลายเด็กอะรู้สึกว่าตัวเองได้ได้ ฟาดได้ทำอะไรสมมุติอย่างนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำเนี่ยก็เลยกลัวความผิด แต่ถ้าอยู่ๆหลุดมือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอ้างว่านิ่งไปเลยก็กลัวความผิดใครจะบอกว่าคุณฆ่าเด็กอะ มันก็จะเป็นอุบัติเหตุได้ ให้หมอดูสมมุติสมมุตินะครับว่าอาจจะเสียชีวิตขณะที่ไปอยู่ในมือหมอมันก็ยังโอเค อาจจะกลายเป็นประมาทหรืออะไรทำนองนี้ไป นะครับจนถึงแก่ความตายนะครับแต่อันนี้ไม่ควรจะทำลาย ไม่ควรจะทำลายหลักฐานนะครับดังนั้นเรื่องนี้เชื่อว่า ความผิดในใจของเขาเนี่ย อาจจะทำให้เขาหวาดกลัวแต่เป็นการคิดผิด คิดผิดซ้ำคิดผิดไปโยนทิ้งเนี่ยดังนั้นสิ่งที่อยู่ในใจเขามันจะฆ่าเขาทุกวัน ดังนั้นเขาอาจจะคิดว่าไม่มีหลักฐานแล้วก็อาจจะแค่บอกแค่พยายามสร้างสถานการณ์ว่ามีคนมาอุ้มมีคนมานั่นมานี่ นะครับ จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้อง เรียกว่าต้องวิ่งไปตามคำที่เขาพูด นะครับนี่คือพยายามเบี่ยงเบนประเด็นนะครับพยายามที่จะอำพรางคดีนะครับถ้าแม่คนนี้เขาจะยังใช้หลักการว่าปกปิด เขารู้คนเดียวสมมตินะ ก็มันมาจากปากเขาเนี่ยถ้าเขาไม่พูดใครจะรู้สมมุติอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มันไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะครับว่า ไม่มีใครรู้ใครเห็นน่ะดังนั้นผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยแล้วมันไม่มีหลักถงหลักฐานไม่มีใครเห็นเนี่ยแสดงว่ามันมาจากการ ปกป้องหรือพยายามทำลายหลักฐานหรือพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้มันสืบสาวไม่ได้